รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 นายสมพรยุประพันธ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามป้อมราษฎร์นุกูล ผลการปฏิบัติงานตามภาระงานและผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ชั่วโมงสอน 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 หน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามป้อมราษฎร์นุกูล เจ้าหน้าที่ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา เจ้าหน้าที่จัดทำแผนกลยุทธ์โรงเรียน ครูที่ปรึกษาประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลการปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2. ออกแบบหน่วยการเรียนรู้กลุ่มสาระเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 3. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 4. ผลิตสื่อการสอนในรายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 5. สร้างเครื่องมือวัดประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดรายวิชาตรงตามหลักสูตรที่ต้องรู้ ผลการปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และในรายวิชาที่ทำการสอน เอกสารงานประจำชั้น 2. ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง 3. รับผิดชอบโครงการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายตามที่โรงเรียนแต่งตั้งให้รับผิดชอบ ผลการปฏิบัติงานด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรมต่อประชุมสัมมนาตลอดปีงบประมาณ 2567 ในสาขาและวิชาที่เหมาะสมกับระดับของตนเอง เพื่อนำมาพัฒนาสื่อและการจัดกิจกรรมการด้านการเรียนการสอนทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติ และออนไลน์ และหน่วยงานอื่น ผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายในการจัดการศึกษาโดยเน้นให้ผู้เรียนเรียนดี มีความสุข ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วน ดังที่กล่าวไว้ว่าจับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ดังนั้นในฐานะที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามป้อมราษฎร์นุกูล จึงได้นำมาปฏิบัติเพื่อขับเคลื่อนนโยบาย ซึ่งได้นำมาปฏิบัติจึงส่งผลต่อนักเรียนและโรงเรียนดังต่อไปนี้ 1. การลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การติดตั้งกล้องวงจรปิดและยกเลิกการอยู่เวรยามรักษาการ การสนับสนุนจัดหาอุปกรณ์ สื่อการสอนในการช่วยจัดการเรียนการสอนต่างๆ 2. การลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง การจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนเพื่อส่งเสริมโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำ การส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับนักเรียน การแนะแนวการเรียนและการประกอบอาชีพให้แก่นักเรียน ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ 1. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านขามป้อมราษฎร์นุกูล80%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาไทยอยู่ในระดับดี 2. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านขามป้อมราษฎร์นุกูล90%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาอยู่ในระดับดี 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอน 4 4 บท ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 5. ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ในการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนเพชร 6. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชาย ในการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนเพชร 7. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชาย ระดับชั้นมัธยม ในการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนเพชร